พี่หม่ำครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นๆครับสวัสดี FC ทุกท่านครับที่รับชมอยู่ในขณะนี้ครับพี่หม่ำครับสวัสดีครับเสียงดังๆหน่อยเสียงอยู่ไหน พี่หม่ำของเราโยกใส่เนี่ยครับวันนี้อิ่มท้องครับ ไหนไม่มีเสียงเลยลูกครับผม ครับชูงวงชูงวงงวงสูงงวงสูงชูงวงด้วยครับด้วยครับเสียงดังๆ ครับผมทักทายกับพี่หม่ำตอนเย็นๆครับวันนี้บรรยากาศดีๆครับพี่หม่ำสุดหล่อของเรา วันนี้ก็สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC ท่านที่ให้การติดตามรับชมและก็ชมไลฟ์สดของกระผมจนเสร็จสิ้นนะครับ ขนาดวันนี้ฝนตกก็โอเคครับยังขายของหมดนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ท่านที่ให้การติดตามรับชมและให้กำลังใจเราโดยตลอดมานะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้ขวัญกำลังใจและร่วมด้วยช่วยกันเลี้ยงอาหารช้างจนหมดนะครับวันนี้พามาชมพี่หม่ำครับดูครับพี่หม่ำอาการเป็นไงงึกงักงักงึกงักงัก ดูครับดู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 เป็นยังไงเป็นยังไงอาการเป็นยังไง ฮะพี่หม่ำเป็นยังไง ครับยังดีๆ ครับดีๆ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับตอนนี้พี่หม่ำเราทักทายตอนเย็นๆครับบรรยากาศดีๆครับตอนนี้พี่หม่ำของเรานะครับตอนนี้ก็ อยู่อย่างมีความสุขครับอิ่มแล้วก็โยกซ้ายโยกขวา เนี่ยครับมาทักทายแม่แม่ FC ตอนเย็นๆวันนี้ผมจะถ่าย ให้ชมทุกเชือกครับว่าเป็นยังไงการเป็นอยู่เป็นไงหลังฝนตกครับทานอิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพาสวัสดีแม่แม่ FC ก่อนพ่อจะไปลูกสวัสดีครับแล้ว ดังๆ ครับผมพี่หม่ำของเราลาไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมเชือกอื่นต่อครับใบบุญเสียงร้องอยู่นู่นเป็นไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปชมแป๊บเดียวครับ เนี่ยครับใบบุญจอมซนอยู่ตรงนี้ครับมาถึงแล้วครับเวลานี้เวลาของใบบุญจอมซนครับโอ้โหส่ายหัวมาแต่ไกลเลยครับตอนนี้สาวน้อยใบบุญของเราครับปะแป้งเลยครับวันนี้ครับทักทายแม่แม่ FC ด้วยการปะแป้งเลยครับวันนี้ครับเจ๊เหมยของเราก็เช่นกันเนี่ยครับตอนนี้ สนุกสนานเช่นเคยครับตอนเย็นๆครับวันนี้ผมพามาชมภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักครับของเจ๊เหมยกับน้องใบบุญนะครับ FC หลายท่านอาจจะ ชมแล้วบอกว่าโอ้โหเจ๊เหมยทำไมตัวอ้วนจังอ้วนตุตะเลยครับตอนนี้ก็รับชมกันอยู่ในขณะนี้ก็คือเจ๊เหมยนะครับเจ๊เหมยกับน้องใบบุญครับครอบครัวของเราครับเลี้ยงอย่างอุดมสมบูรณ์ครับไม่มี การทรมานแต่อย่างใดครับทุกๆเชือกกินอิ่มอย่าง หนักนะครับอิ่มหนำสำราญเดี๋ยวผมจะพาชมน้องการะเกดเป็นเชือกต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ชมทุกเชือกครับตอนเย็นๆครับบรรยากาศดีๆวันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นก็จะพาชมใบบุญก่อนครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้มานี่สิใบบุญมานี่สิมานี่สิ มาทักทายแม่แม่ FC หน่อยเร็วดูสิครับนอนเพิ่งตื่นครับฟูเฟียฟูเฟียมาแล้วเรียกปุ๊บมาปั๊บครับเด็กน้อยขี้ดื้อของเรา เนี่ยครับดูครับโอ้ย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 เดี๋ยวดูแววตาที่แสนดื้ออยู่แสนซนอยู่ตรงนี้นี่คือใบบุญครับเนี่ยครับใบบุญอยากชวนพ่อไปเล่นด้วยนะครับตอนนี้ สาวน้อยใบบุญของเราเดี๋ยวไปชมเชือกต่อไปครับเชือกนี้ชื่อน้องการเกตนะครับการเกตของเราอยู่ตรงนี้ครับยืนโยกอยู่ตรงนี้ครับอาหารของเราเตรียมอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเอาให้ทานครับเดี๋ยวเอาให้ทานรอแป๊บเดียวครับ เนี่ยครับหลังฝนตกก็อากาศก็จะชุ่มชื้นประมาณนี้ครับน้องใบบุญกับแม่ก็อยู่ตรงนี้ทานกันอย่างอร่อยอร่อยเลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาชมน้องการเกตแล้วก็จะไปชมพ่อใหญ่ขุนช้าง ไปดูพ่อใหญ่ขุนช้างของเราวันนี้ตกมันอาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปดูสาวมุกของเราที่อยู่ติดกับพ่อใหญ่ขุนช้างครับคอยดูแลอาการพ่อใหญ่ขุนช้างอยู่ โดยรอบนะครับโดยใกล้ๆเคียงนะครับวันนี้ พ่อใหญ่ขุนช้างนั้นมีความสุขดีครับ ล้อมรอบไปด้วยสาวๆหลายๆเชือกครับทั้งน้องเพรทั้งน้องดอกคูณแล้วก็น้องมุกน้องทองดีครับอยู่ตรงนั้น พ่อใหญ่ขุนช้างเราเนี่ยสมชื่อเลยครับอาการสมชื่อชื่อสมกับช้างเลยครับเพราะว่าเจ้าชู้ครับเจ้าชู้มีแฟนมากครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเรา ช้างเชือกนี้ชื่อน้องการะเกดนะครับน้องการะเกดสุดสวยของเราหรือแม่หญิงการะเกดที่หลายท่านรับรู้หรือ ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับเป็นช้างที่กำลังจะ คาดการณ์ว่ากำลังจะตั้งท้องนะครับตอนนี้คาดการณ์ว่ากำลังจะตั้งท้องครับดูบรรยากาศโดยรอบครับดูท้องครับอ้วนป่องเลยครับตอนนี้สวยงามมากครับนี่ครับหางเป็นพวงเลยครับผม นี่คือแม่หญิงการะเกดของเราครับสาวอีกหนึ่งเชือกครับ เนี่ยครับทานดูครับเสียงเคี้ยวดังถึงนี่เลยครับโอ้โห นี่คือภาพบรรยากาศของช้างเราตอนเย็นๆนะครับวันนี้ผมมาถ่ายทอดให้รับชมกันตอนเย็นๆครับ เป็นภาพน่ารักน่ารักของช้างเรา ส่วนน้องใบบินไปดูครับไปดูน้องใบบุญครับถูตัวอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมพารับชมกันครับเนี่ยครับถูตัวครับโอ้ยดูสิครับเล็กๆขนาดนี้รู้ถูต้นไม้ด้วยครับไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวชมใบบุญเสร็จผมจะพาไปชมพ่อใหญ่ขุนช้างครับเป็นพ่อของน้องใบบุญของเราครับดูครับตอนนี้กำลังฝึกทานอาหารครับเคี่ยวนู้นเคี่ยวนี้ครับประมาณดูครับดูขาหลังยกแล้วยกอีกแหมเรื่องขาหลังเนี่ยถนัดซะจริงๆใบบุญนี่คือใบบุญของเราครับ นี่ครับโอ้โหใบบุญของเราครับโอ้ยเห็นพี่ดำมาไม่ได้ให้พี่ดำมาแล้วต้องหันหน้ามานี่เลยพี่ใบบุญมานี่สิ เดี๋ยวใบบุญมาแย่งพ่อครับกลัวมากครับกลัวพี่ดำมาแย่งพ่อครับใบบุญของเรา เนี่ยครับวันนี้ยังไม่เข้าไปเล่นกับใบบุญครับเพราะว่ายังแฉะยังชื้นอยู่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการเอาดินมาถมสถานที่น้องใบบุญอยู่อีกครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะแฉะมากครับใบบุญเล่นมากครับซนมากด้วยครับเนี่ยครับ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับของครอบครัวของเรา สนุกสนานเช่นเคยครับตามท้องเรื่องวันนี้ ก่อนที่เราจะไปชมพ่อใหญ่ขุนช้างก็ยังให้ชมใบบุญครับจอมซนของเราครับอยู่แบบนี้ครับทุกวันครับอยู่แบบมีความสุขนะครับก็ฝากแม่ๆ FC หลายท่านถ้ามีเวลาก็ฝากมากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับการทำช่องของเราดูครับสาวน้อยใบบุญของเราครับกำลังตื่นนอนครับดูครับโอ้ยเหวียงโอ้ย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 ดูทำดูโชว์เล่นไปแล้วแหละดูสิงวงน้อยๆเนี่ยดื้อมากนะไม่ธรรมดานะ เนี่ยครับใบบุญของเรา ได้ยินเสียงพี่หม่ำร้องมาแต่ไกลครับอกอักอกอักอยู่นู่นครับเรียกร้องความสนใจ เนี่ยครับสาวน้อยใบบุญของเราครับอ้วนตุมุตุมิอยู่นี่ครับ เนี่ยครับเด็กน้อยของเรากำลังขี้เล่นอยู่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมพ่อใหญ่ขุนช้างแต่ละเชือกของเราครับสบายดีทุกเชือกครับเลี้ยงเป็นอย่างดีอาหารการกินครบถ้วนสมบูรณ์ดีครับไม่มีการทรมานแต่อย่างใดครับเนี่ยครับเป็นการเลี้ยงดู อย่างเอาอกเอาใจใส่นะครับช้างของเราแต่ละเชือกไม่ต้องห่วงเลยครับ อยู่ประมาณนี้ทุกเชือกนะครับผม เนี่ยครับน้องใบบุญกับแม่เหมยตอนเย็นๆครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดออกไปดูพ่อใหญ่ขุนช้างครับเป็นยังไงตอนนี้ตกงานตกมันหนักขนาดไหนครับตอนนี้ ก่อนจะไปหาพ่อใหญ่ขุนช้างครับมาดูใบบุญครับเห็นพี่ดำเข้ามาครับใบบุญไม่พอใจนะครับในเขตพื้นที่ของตัวเองไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งครับดูสิครับจะไล่พี่ดำครับดูอาการคือจะไล่พี่ดำครับไม่ให้พี่ดำเข้ามาครับเนี่ยครับดูครับพี่ดำก็บอกว่าโอ้ยฉันขอผ่านหน่อยเหอะใบบุญเออโอ้ยเจ๊เหมยเตะขาหลังใส่ไปทางนู้นก็เจอใบบุญไล่โอ้ยพี่ดำบอกว่าอยู่ยากแล้วทุกวันนี้ไปทางไหนก็ไม่ได้เจอขู่ตลอด ใบบุญไม่ยอมครับไล่ออกนอกพื้นที่ครับดูสิครับใบบุญไม่ยอม ดำไม่ยอมเปี้ยเหมยไปแล้วเอ็งเห่าลูกข้าเดี๋ยวข้าจัดการเองไปเลยไปเลยดำ ขาออกมาช่วยดำทำไมทำแบบนี้นู่นไล่แล้วครับเจ๊เหมยไปไล่น้องดำแล้วครับไม่ให้มาครับพี่ดำก็ขู่น้องใบบุญมาไล่ฉันทำไมพูดกับน้องใบบุญครับใบบุญบอกว่าไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาไปฟ้องเจ๊เหมยเจ๊เหมยมาเลยครับมาไล่น้องดำออกไปจากพื้นที่ของตัวเองครับมาอย่างเร็วครับเนี่ยครับส่วนน้องใบบุญก็เช่นเคยครับมาหาที่เล่นตรงนี้อีกครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมพ่อใหญ่ขุนช้างครับช่วงต่อไป ครับนี่ก็คือน้องมุกของเราครับเดินทางมาถึงน้องมุกแล้วเป็นภรรยาอีกเชือกหนึ่งของพ่อใหญ่ขุนช้างครับที่อยู่ติดกับพ่อใหญ่ขุนช้างเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นี่คือน้องมุกยืนทานอาหารอยู่ตรงนี้ครับ กับพ่อใหญ่ขุนช้างอยู่ตรงนี้ครับอยู่ใกล้เคียงกัน เนี่ยครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ พ่อใหญ่ขุนช้างของเรานั้นเกิดอาการตกมันครับเราต้องล็อกโซ่เป็นที่เรียบร้อยครับต้องผูกสองขาไว้ครับเพราะว่าอาการตกมันนั้นถ้าเกิดเราไม่ดูแลจริงๆครับ สามารถดุร้ายหรือทำร้ายช้างเชือกอื่นได้ครับเราต้องสร้างความระมัดระวังเป็นพิเศษครับนี่ครับเป็นพ่อใหญ่ขุนช้างของเราที่ ตกน้ำมันอยู่ในขณะนี้ครับทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยครับดูสิครับน้ำมันอาบแก้มครับนี่ครับ ตกมันมาได้3 สัปดาห์กว่าแล้วครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเรา อาการก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ บางคนไม่รู้นะครับว่าตกมันนั้นเป็นยังไงอาการเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะพามาชมใกล้ๆเลยครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่เข้ามาสัมผัสช้างตกมันครับมาดูว่าอาการพ่อใหญ่ขุนช้างจะดุร้ายหรือเปล่าหรืออาการจะเป็นเช่นไรตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาชมเลยครับน้ำมันช้างนั้นจะออกมาตรงใกล้ๆลูกตาระหว่างตากับหูน้ำมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ ระหว่างใบหูรูหูกับลูกตาช้างเนี่ย แก้วตาช้างเนี่ยน้ำมันช้างจะอยู่ตรงกลางเนี่ยครับคืออยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้รับชมกันนี่คือน้ำมันช้างครับที่ไหลออกมาไม่ได้ถ่ายชมกันง่ายๆครับ อาการแบบนี้บางเชือกเข้าไม่ได้ครับดุมากนะครับแต่พ่อใหญ่ขุนช้างใจดีครับไม่ดุไม่ทำร้ายเรานะครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้รับชมกันใกล้ๆแบบนี้ครับนี่คือน้ำมันช้างที่ไหลลงมาเนี่ยครับไหลลงมาตรงนี้ถ้าบางเชือกขนาดนี้จะมีการทำร้ายควานหรือทำร้ายผู้อยู่รอบข้างนะครับ FC ท่านใดเดินทางไปเจอช้างตกมันแบบนี้จะเป็นช้างป่าช้างบ้านช้างในสวนสัตว์หรือที่ใดต่างๆครับผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงครับไม่สมควรที่จะเข้าใกล้อย่างกับผมนะครับ แบบนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับเป็นความสามารถของส่วนบุคคลนะครับห้ามเข้าใกล้อย่างเด็ดขาดครับถ้าตกมันประมาณนี้น้ำมันช้างจะเกิดกลิ่นเหม็นมากครับเหม็นแบบสุดๆเหม็นแบบเสียแบบสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงครับถ้าเป็นผู้หญิงท้องเนี่ยคือผิดสำแดงเลยนะครับอันนี้คือน้ำมันช้าง1 ปีช้างตกมัน2 ครั้งนะครับ2 ครั้งหรือ3 ครั้งแล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของช้างครับส่วนพ่อใหญ่ขุนช้างของเรานั้น1 ปีตก3 ครั้งครับพ่อใหญ่ขุนช้างสมบูรณ์มากนี่คือน้ำมันช้างให้ผมให้เห็นใกล้ๆนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับคือน้ำมันช้างตกมันนะครับเนี่ยครับ ตกตรงนี้ไหลตรงมาตรงนี้ครับอันนี้ลูกตาอันนี้น้ำมันส่วนทางนี้ก็เป็นรูหูครับอยู่ตรงกลางเดี๋ยวผมให้ชมไซระของพ่อใหญ่ขุนช้างโดยรอบนะครับว่าอ้วนขนาดไหนครับนี่ครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเราพ่อของน้องใบบุญนะครับเชือกนี้คือพ่อของน้องใบบุญ วันนี้มาถ่ายให้ชมกันพลางๆเพื่อให้รับชมแต่ละเชือกว่าสภาพความเป็นอยู่เป็นยังไงสบายดีไหมครับเนี่ยครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเราอ้วนท้วมสมบูรณ์ครับขนาดตกมันก็ยังสมบูรณ์ขนาดนี้ครับ วันนี้คลิปของเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการแล้วต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องของเราและติดตามช่องของเราโดยตลอดมาครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจช่องของเราด้วยครับถ้าท่านไม่อยากให้พลาดคลิปสนุกๆก็ฝากกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับเป็นขวัญกำลังใจให้ช่องของเราด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ขอจบคลิปน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปด้วยภาพพ่อใหญ่ขุนช้างตกมันครับสวัสดีครับ